สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ Eakie Biker นะครับในช่องพ่อบ้านไรเดอร์กันในเช้าวันหยุดแบบนี้นะครับ จุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ยังไม่มีนะครับ แต่เรานัดกันก่อนนะครับ เจอกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่า เราจะไป แถวไหนกันดีนะครับผม วันนี้นะครับจะมีสมาชิกทั้งหมด 3 คันนะครับ มีผมนะครับ มีพี่แอดนะครับ แล้วก็มีพี่โอ๊ตนะครับ เราก็นัดเจอกันที่เดิมครับผมปั๊มปตท.แหลมฉบัง ขาออกไปพัทยาครับ มาแล้วครับ OGS นะฮะวันนี้มาเต็มนะฮะชุดเต็มนะฮะ
โอ้วันนี้เต็มยศเลย ขาดหมวกอย่างเดียววันนี้ เสื้อมาแล้วกางเกง เอาวันนี้กางเกงไม่ใช่
กระเป๋า
วันนี้ไม่ใช่กางเกงโทรเทคนะครับกระเป๋ามาแล้ว
อ๋อ
รองเท้าถุงมือครบนะครับ
ทัวเทคเข้าได้นะฮะ <laughs> กระเป๋าก็ทัวร์เทคนะครับเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้เราไม่ได้ไปไหนเรามารีวิว ชุด ดีกว่า
เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวจากชุดนะฮะ
หมวกยังไม่ใช่นะหมวกยังไม่ใช่หมวกยังไม่นิดเดียวอีกนิดเดียว
แต่หมวกก็สวยนะฮะ
ผ้า บัฟมาแล้วผ้าบัฟ
ถ้าแบบได้โอเค
เสื้อได้
เสื้อได้ฮะ
ถุงมือมาแล้วถุงมือ
มาถุงมือโอ้โห
กางเกงวันนี้มีแต่ไม่ได้ใส่มา รองเท้าได้
รองเท้าใช่ครับ
ต้องดูอีกหน่อยว่าถุงเท้าใช่หรือเปล่า
กระเป๋านี่ด้วย
กระเป๋า
เราเปลี่ยนชื่อจาก เป็นโอ๊ต GS Touratech ไหม <laughs> หลังจากที่เรานะครับแซวพี่โอ๊ตเรื่องอุปกรณ์ชุดของแกพอสมควรแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางกันเลยครับสรุปว่าเราจะมาอ่างเก็บน้ำดอกกายนะครับร้านกาแฟบ้านพ่อนะครับ ซึ่งสองข้างทางของอ่างเก็บน้ำเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเป็นทางธรรมชาตินะครับมีต้นไม้มีอ่างเก็บน้ำ เป็นเส้นทางที่สวยเส้นทางหนึ่งเลยครับ สวนดอกไม้ มีสะพานอยู่ตรงนี้ด้วยนะ สะพานก็สร้างใหม่ บริเวณสะพานใหม่เราไม่ได้เดินไปนะครับ อ่างเก็บน้ำดอกกรายจังหวัดระยองนะครับ มีสวนดอกไม้นะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว เขาจะจัดสวนสวยเลยนะครับ มีดอกไม้หน้าหนาวเยอะมากนะครับ คนนิยมมาวิ่งออกกำลังกายกันรอบอ่างนะครับ มีบ่อปลานะครับ เล็กๆ มีปลาให้เราให้อาหารได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ มีร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านกาแฟบ้านพ่อครับ เป็นร้านกาแฟที่สำหรับผมและกาแฟอร่อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศดี เหมาะกับการมานั่งจิบกาแฟเล่นๆ และระยะทางขับรถมาจากศรีราชานะครับ ก็อยู่ในพิกัดกำลังดีนะครับ ไปกลับเกือบๆ200 กิโลก็สนุกดีครับ กาแฟคาปูชิโน่นะฮะ
ให้ ลายแชร์กับ ป้ายกาแฟบ้านพ่อ อันนี้คือรูปหรือวิดีโอ
วิดีโอ
กาแฟบ้านพ่อใกล้บ้าน พอแล้ว
หลังจากทานกาแฟกันเสร็จนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำร้านกาแฟนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ